อืมอยู่ครับ ตีตกชายตลิ่งนะครับแล้วก็ ลากลงมาเนียนๆนะครับ ตรงปลาพอดีครับกัด อยู่เลย เห็นนะ นี่ครับ เป็นการเดาดูนะครับเดาว่ามันมีปลาอยู่ตรงนั้นนะครับ มีปลาอยู่บริเวณชายตลิ่งนะครับแล้วก็ลองไล่ตีดูเรื่อยๆนะครับไล่ตีไปเรื่อยๆครับตามแนวแบบนี้ครับ ตีที่ละไม้สองไม้นะครับกัดจนได้ครับนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับกัดสายแก้คันจิ๋วนะครับนะครับ อ่า วิธีการตีตรงนี้นะครับก็ตีให้ขึ้นชายตลิ่งเลยครับแล้วก็ค่อยๆลากลงมาช้าๆนะครับ ถ้ามีปลาอยู่บริเวณนั้นนะครับมันก็อาจจะเผลอกัดเราได้นะครับปลาจะไม่ค่อยระแวงนะครับเพราะว่าเหยื่อเนี่ยขึ้นชายตลิ่งแล้วก็ ลงมาเหมือนเหมือนพวกกบพวกเขียดกำลังโดดลงมาจากชายตลิ่งประมาณนี้ครับ โอเคครับสายแก้คันจิ๋วนะครับผม สุดยอดมากๆครับ